แฟนคลับตกใจย้อนเส้นทางรักก็อตริชชี่หลังมีข่าวลือเลิกเงียบ ล่าสุดทั้งคู่เคลื่อนไหวแล้ว กลายเป็นคู่ที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์ขึ้นมาในทันที หลังจากมีเพจดังออกมาเผยว่านางเอกหน้านิ่งได้เลิกรากับแฟนแล้วทำเอาหลายคนนั้นพุ่งเป้ามาที่คู่รักพระนางอย่างก็อตอิทธิพัทธ์และริชชี่อรเณศเนื่องจากมีชาวโซเชียลไปเสิร์ชคำว่านางเอกหน้านิ่งคนนั้นคือใครใน Google ซึ่งก็พบชื่อของนางเอกสาวริชชี่อรเณศขึ้นมาทำให้หลายคนนั้นโยงมาถึงคู่นี้นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ช่วงวันวาเลนไทน์ก็ยังเห็นทั้งคู่ไปดินเนอร์หวานด้วยกันที่ร้านอาหารสุดหรูซึ่งก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมากทีเดียว จนกระทั่งล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมถึงประเด็นข่าวลือนี้อย่างชัดเจนเป็นที่เรียบร้อย โดยหนุ่มก๊อตได้มีการโพสต์ภาพคู่แฟนสาวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเมื่อมีคนอยากใส่ชุดฮันบกเราก็ต้องตามใจ โดยมีการแท็กไปหาสาวริชชี่ในภาพอีกด้วย และไม่นานฝ่ายนางเอกสาวก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับฝ่ายชายบ้าง โดยมีการเขียนแคปชั่นเป็นภาษาเกาหลีว่า사랑해요หรือที่แปลว่าฉันรักคุณ โดยมีหนุ่มก๊อตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษาเกาหลีด้วยเช่นกัน ซึ่งงานนี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าความรักของทั้งคู่นั้นไม่ได้มีปัญหา หรือเลิกรากันตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใด แถมความรักก็ยังหวานไม่มีเปลี่ยน เรียกได้ว่าสยบข่าวรักร้าวไปเลยละค่ะ ซึ่งกว่าความรักของทั้งคู่จะมาจนถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกัน เราจึงจะขอย้อนไปดูจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่กันสักนิดว่าจะเป็นอย่างไร โดยในช่วงแรกทั้งคู่นั้นโคจรมาเจอกันในละครเรื่องซ่อนเงารัก และกลายเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังและมีแฟนคลับติดตามอย่างมากมาย จนกระทั่งละครจบไปทั้งคู่ก็ยังถูกพูดถึง และดูสนิทสนมกันเป็นอย่างมากทำเอาแฟนๆนั้นลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าจะเปลี่ยนจากคู่จิ้นไปเป็นคู่จริงหรือไม่ แต่ในช่วงนั้นสาวริชชี่ก็ออกมาปฏิเสธตลอดว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน และไม่ได้มีการจีบหรือสานสัมพันธ์กันแต่อย่างใด แต่ผ่านไปไม่นานในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์อย่างหนัก เมื่อพระเอกหนุ่มได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวริชชี่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า I finally found you และแท็กไปหาสาวริชชี่ก็ทำเอาแฮชแท็กอิทลิและริชชี่ที่แปลว่าแฟนก็อตพุ่งขึ้นเทรนด์ใน Twitter อันดับหนึ่งเลยทีเดียว และหลังจากนั้นสาวริชชี่ก็ได้ออกมาโพสต์ยืนยันความสัมพันธ์อีกคน โดยการโพสต์ภาพคู่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า I am lucky to have a friend like you เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเอง จนตอนนี้ทั้งคู่ก็คบหากันมานาน สอง ปีกว่าแล้ว และก็ยังเป็นความรักที่ลงตัวมากๆ เป็นเหตุให้หลายคนรอรุ้นว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีด้วยกันเร็วๆนี้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ต้องรอติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ต่อไปค่ะ